นั่น
เออ มัน
เขาเฮ็ดเป็นละเอียดให้ก็แล้ว
นี่เด้ มันสั่นเด้
แม่นเป็นตัวให้
ซัดๆให้นะ
บอมันเป็นสั่นสั่น
พยาบาลเขาเจ้าก็รู้อยู่เรากินบ่ได้แบบใดเขาก็เฮ็ดมาให้ดี
กระดุดกระดุด แล้วต่อ EP 2ให้เบิ่งน้องพิมพ์สิกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเบิ่ง จะกินได้เยอะแค่ไหนทุกคนให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ
หรือเสพเนาะ
สู้ๆค่ะ อ๋อขออนุญาตกินเลยได้นี่
นอนยังนอนเป็นปกติ
อย่างดีเลยพี่น้อง
โอ้ยคนอยู่โรงพยาบาลมันมีไผอยาก
หอมๆได้สาวพิมพ์
เออมันบ่แซ่บก็มีแม็กกี้ใส่
พี่ FC ค่ะว่าไผนอนโรงพยาบาลไผอยากกินของโรงพยาบาลแหน่ คอมเมนต์มาได้เลย
ว่า
เตรียมท่าอ่านโลดเนาะว่า
อ่ะอ่านไว้ได้
ฮะ
เรา
อ่านไว้ได้
ลองว่า ฝากถามคนที่เคยอยู่โรงพยาบาล
อืม
ว่าไผอยากกินของโรงพยาบาลแหน่
อืม
คอมเมนต์มาแล้วให้เข้าไปอ่านได้เลย
อืม
ว่าเพิ่นสิคอมเมนต์ว่าแนวใดไผสิหลายกว่ากัน
อืม
คนกินของโรงพยาบาลเป็นอะไรเนาะ
แม่นบ่มีไผอยากจักคน
แบบว่ามัน
มันจืด
จืด เพิ่นเช็ดมันก็
อ
แม่นถ้าอยู่
จืดๆนั่นเด้
ืม
โรงพยาบาลนานๆนี่ออกบ้านไปนะเบื่อต้มเบื่อโจ๊ก
อืม เราเคยอยู่เนาะ
แม่น ฮะ
บอ
เอ้า
เพิ่นฝากถามไปซื้อไผเคยเป็นเพิ่นว่า
มันก็บ่ตีแล้วแหละมัน
อืม
กิน
เอาเราก็อยากกินของแบบ
แนวจืดเนาะ
มีรสชาติสิได้กินแนวแซ่บ
บ้านเราผัดกินของ
อืม
ๆสิได้มีแรงแม่น
แบบรสจัดรสหยังเนาะ
แบบเราเคยกินแบบ คือแต่ก่อนน้องก็กินได้
ค้าเอาลงได้อยู่บ่
คือมาใหม่ๆเนาะร่างกายเราปกติหั้นเดะเราก็กินได้ของ
เอาลง
ที่ตามเพิ่นกลับแล้วบ่
โรงพยาบาล
นั่นไง
ก็กินเบิด
นั่งฮะ
แต่ตอนนี้แบบ ร่างกายเรากับปากเรากับมันบ่มีรสชาติหั้นเดะ
อืม
อันนี้มันก็จืดไปเบิดเลย
อืมอืม มาดูกันนะคะทุกคน
แต่ก็แซ่บของโรงพยาบาลบ่แม่นว่าบ่แซ่บ
จะกินได้เยอะแค่ไหน มันมีวิตามิน
พอ
มันมีประโยชน์
แม่นแซ่บ น้องยอมรับว่าของโรงพยาบาลแซ่บมาใหม่ๆร่างกายเราปกติเรากินได้ทุกอย่างข้าวก็กินเกือบเบิด
อืม
แม่น
แต่ตอนนี้อะปากน้องมันบ่รู้รสชาติไง
อืม
อันนี้ล่ะซื้อใหม่เด้อเหลืองนี่
บัดนี้เราก็ ซื้อใหม่ซื้อเมื่อคืนนี้
อันนี้ข้างล่างนี่แล้วก็
บ่ฮู้รสชาติเพราะว่าเรา ใส่ยาหลายเนาะ
แม่น
อันนี้ก็กินได้หลายก็แข็งแรงไว
แต่ว่าน้องก็หากินแนวแบบหวานๆแนวมีรสชาติ
อืม
กินเบิดอยู่บ่นี่
เบิด
<laughs> เบิดอยู่บ่
สู้
บ่เบิดก็ต้องเบิดนะ ได้บ่
ๆลุกขึ้น
เอาหัวลูกเอาหมอนลง
เฮ็ดได้ เอาโอเค
เอาลงหมอนเอาลงฮอดแอว
นั่งบ่ได้ว่ะ
อดอีก
พอแล้วพอแล้ว
สินั่งได้บ่เจ็บบ่
ทำนี่แหละ
ลูกนั่งเอียงลูกนั่งได้
บ่ได้แล้วซ้ำนี่
โอ้พอดีเนาะ
เพิ่นแม่บ่ให้ลงจากอันนี้แล้วมันนั่น ความดันต่ำ
อืม
ให้นั่ง
เพิ่นบ่ให้ลงแต่เตียง ทรงก็แย่ขึ้นเลยได้เห็นแล้ว เริ่มต้นใหม่เพิ่นว่า ตั้งสติก่อนนั่ง
ความดันต่ำเพิ่นบ่ให้ ลงจากเตียง
เป็นวูบบ่
บ่ให้ย่าง
มันเมื่อยหน้ามืด
อืม
เมื่อย
ความดันเมื่อคืนนี่วูบ บ่ได้นอน
สู้ๆ จะกินน้ำส้มใส่ก็มีแห้งดอกกิน แกก๋วยเตี๋ยวใส่แล้วกินน้ำส้มใส่
เบิดจะได้แนวกิน
สิกินหยังสิไปซื้อมาให้
ขนมเบิดเลย
ขนมเถ้าแก่น้อยคือสิแซ่บให้เรากิน ขนมเถ้าแก่น้อยแต่มีหมูหยองค่ะเด้แล้วก็มีสลายค่ะเด้แซ่บเลย นัวมันสินัวดอกนะ ไปซื้อให้เรากินรสตบทงเขียวๆอ่ะ
แม่น
มันแซ่บนะ
นี่คือจนบ่มีแฮงผมก็บ่ได้มัด
ใส่บ่น้ำตาล
เออใส่เบิ่งก็ชิมก่อน ใส่
แก้บ่
กับใส่แม็กกี้ให้เราใส่บ่ ใส่น้อยหนึ่งก็พอละ
ใส่ มันจะขาดมัน
พอ
ได้ละลาย
<laughs> โอ้ย
อืม ผมเป็นคนรสชาติดิ
ส่วนมากก็อยากกินข้าว
จนมาอยากกินข้าว เมื่อหน้าก็ซื้อข้าวกล่องขึ้นมาให้เพิ่นนำอยู่ศูนย์อาหาร
บอกเพิ่นว่า ซื้อหยังก็ได้แนวมันบ่เผ็ดแล้วก็แนวมันบ่จืด
เธอ มื้อหน้าซื้ออันน่ะข้าวแล้วก็ผัดหมากอื้อเด้หวานๆเขาจะผัดใส่ไข่แซ่บเด้ เอามาให้เรากิน
แนวมันบ่จืดเลยค่ะ
บ่จืดนัว
มาแน่
ซื้อมาบ่เนี่ย ไข่พะโล้ก็แซ่บอยู่ มันจังสิมีรสชาติ บ่ได้จางบ่
ขนมบดหลาของกินเพิ่น
เอาแม็กกี้ใส่อีก
กินได้บ่
แซ่บอยู่บ่ รสชาติอยู่บ่
หวานอยู่หวาน มันเปรี้ยวนั่นอยู่ ย่างเอาออกมาวางไว้นี่ แม่หมามันคือบ่เห็น เขาสิกิน
เพิ่นกินนมเปรี้ยวดัชมิลพี่น้อง แอปเปิ้ล พยาบาลเพิ่นก็ดูแลดีๆได้ประเทศ
มีเสียไปกินข้าวพี่น้องเนาะ
อืม
สิบ่รบกวนเพิ่น
แม่น
ปะครึ่งนึงก็ เอาไปล้าง
บอกไปทำสตาร์ดูไปกินข้าวนำกันไปจนแล้วกินตับ เดี๋ยวออกไปแป๊บนึงถ่ายก่อน บอกแอปเปิลแอปเปิล FC มาให้บ่เนี่ย
แม่น
แต่แม่เอามาให้
ตั้งแต่มือแม่เพิ่นมาแต่เมืองพลเนาะ
แม่น
ขอบคุณคุณแม่เมืองพลเด้อที่ฝากแอปเปิลมาให้ เอาแอปเปิลมาฝากลูกพิมพ์เดี๋ยวกินสิได้มีแฮงเร็วๆ แล้วก็คิดถึงพี่ หล่ออยู่นอร์เวย์คือเก่าคิดถึงอันพี่คมคือเก่าเด้อพี่คมก็แชทมาถามอยู่น้องพิมพ์เป็นแนวใดเพิ่นว่า ก็คือเห็นในคลิปนั่นแหละเอ้ยว่ายังบ่ทันได้มือออกเทื่อ
อากาศก็
อืม
หานี่หาบ่วงอยู่
เอาหยัง
บ่วงอยู่นี่
บ่วงบ่
อยู่ในตะกร้านี่นะ มันมีบ่วงอยู่อันหนึ่งบ่วงมันจะกินแซ่บกว่ากันเฮาว่า
บ่วงเล็กนี้
แม่นเออ
บ่วงยางกินบ่แซ่บแม่นความสะพิมพ์เลยพี่น้อง
มันบาดปาก
อืม ต้องไปซื้อบ่วงกลมๆมาไว้เนาะบ่วงที่มันเป็นแบบ มันมีด้ามจับยาวๆนะกลมๆแบบบ่วงเกาหลีนะ
อืม
เออค่อยเข้าใจเลยพี่น้องบ่วงเกาหลีมันสิเป็นกลมๆมนๆมีด้ามจับยาวๆนะ สาวพิมพ์ว่ามันบาดปากค่อยนึกออกเลยเออเขาเฮ็ดมาโดยเฉพาะแบบว่าบ่ให้มันบาดปากคน
นี่มันคม
อืม หอมมากทุกคนแอปเปิล น่าจะอร่อย ได้ไปอัน มาองุ่นกินแดนบ่ เดี๋ยวไปโลตัสแล้วไปซื้อองุ่นให้เราสไลด์องุ่นแดงองุ่นแดงส้มๆหวานๆเดี๋ยวจะนำเสือข่อยออกไปแล้วข่อยสิไปซื้ออยู่นำแม่เจ้า โรบินซื้ออยู่เซ็นทรัล มื้อนี้มีหมอนัดซักยาข่อยกันมาเว้า สองเข็ม ยังอีกเข็มสุดท้ายอีกรอบหน้าครับจังเบิด ข่อยสิไปซื้อพวกหมากหอมหมากหุ่งเนาะ กินได้เบิดเอาเป็นแพ็คแพ็คหนึ่งก็
อืมซื้อบ่หลายก็ได้เอื้อยซื้อ
บ่เบิด ซื้อแพ็คหนึ่ง
เพราะว่าน้องก็กินได้บ่หลายคือแบบ มื้อละอย่างก็ได้
แม่นแม่น
หรือว่าคาบละอย่าง
แม่น ซื้อมาไว้มันก็เบิดอายุเนาะเน่าบูดถิ้ม
แม่น
ข่อยอยู่นอกข่อยก็ยังนอนบ่หลับข่อยร้อน ฝนบ่ตก อ้าว ก็ประมาณนี้สิให้สาวไลอยู่เป็นหมู่น้องพิมพ์แล้วก็สกึมก็สิไปหากินข้าวก่อนเพราะว่าสาวไลเพิ่นกินมาแล้วสกึมกับบ่เทยังบ่ได้กิน โอเคฝากเป็นกำลังใจให้น้องพิมพ์นี่เด้อคือเก่าพี่น้องเอ้ยว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยน้องพิมพ์เนาะ เดี๋ยวสกึมสิไปก่อนอ่ะให้ไปกินข้าวแล้วบ่รบกวนแล้วเพิ่นแหละ ฮอดโรงพยาบาลแล้วพี่น้อง ประเทศกำลังย่างไป ถือหมากอีสังบุนี่ไปกินเนี่ย โอ้ย สบายดีอีกรอบหนึ่ง ไปได้เมื่อคืนนี่บ่มีหมู่หลับบ่คืนนี่ นอนผู้เดียว
เที่ยงคืนนอนคืน
เที่ยงคืน โพดโพเนาะ
นอนบ่หลับ ดินโทรศัพท์อยู่
<laughs> ย่างย่างเอา
เลย ไปนะ
ไปย่างนี่ ออกนี่
เดี๋ยวเขาจะโทรหาสาว
อยากโทรหาเราบ่
นี่ เพราะว่า
เออ
เดี๋ยววันเราจะขึ้นมาเยี่ยมมันสาไลนะ
เออ โอเค โอเค ไป พี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อก็ประมาณนี้แหละ ชีวิตอยู่โรงพยาบาลบ่มีหยังเนาะ เมือห้อง แล้วก็กลับมา กลับมาแล้วก็ไปห้อง ก็ไปโรงพยาบาล เบิดเท่านี้ ป้าด เฮาจอดรถไกลอีหลีรอประเทศ มันบ่มีหม่องจอดคือว่าได้เนาะ โอ้โห ว่านี่ก็ล่มทันเลยพี่น้อง เกิดเจ็บหัวเข่าได้สิย่างไปหาน้องพิมพ์เนาะ แต่ละวันก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ไม่มีอะไร รถเด้อบ่เท่เด้อย่างก่อน ย่างปะบ่เท่ก่อน มันฮ้อน มันฮ้อน อ่ะ ถ่ายบรรยากาศรอบๆ ให้เอื้อยสละเบิ่งแต่ละมื้อแต่ละเว็นว่า น้องเฮ็ดอีหยังแน่ ย่างเมือย่างมาแล้วก็ย่างไป คิดฮอดคิดถึงเอื้อยสาลาเด้อ อยากให้เอื้อยสาลามาย่างนำกันฮะ
อยู่พุ่น มาโรงพยาบาลบ่ อยู่ไผ
ผู้พี่น้อง
เดี๋ยวมาโรงพยาบาลได้สิล่ะ
โอเค พี่น้อง ไปย่างไป
พักผ่อนบ่ เออ นี่แหละครับ
โอ้ บ่เทก็คอยจะรถไกลอันนี้เหรอ
มา
อุ้ยอุ้ย บ่เท่
โอ้ย
<laughs>
กระรอกบ่ เดี๋ยวงูนะเห็นนะ
ข่อยจะเบิ่ง ข่อยจะเบิ่งกระรอก จะบอกข่อยว่างูเนาะ โอ้ย
เออ แต่เพลง
ไปแล้ว
เนี่ย กินงูครับ
เจ้านี่ตัวเป็นๆนะบ่เท่เนาะ จักมื้อเด้อ <laughs> พี่น้อง อ้า ลงมานี่ ลงมานี่
หลายแล้วกระรอกเนาะ
เนี่ยพี่น้องเห็นบ่
เออ กินเปลือกของไม้
เจ้านี่ตัวแต่ข่อยว่างู แต่ข่อยเตะจักบาทได้จักมื้อ
ไปกินไม้เปิ้ลนี่เด้น่ะ เปลือกมัน
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไป
หาเว้า มีแต่ว่าเพิ่นว่า
แบบคนย่านงูเด้ ตกใจ
ตกใจบ่ <laughs> แต่หนูตัวแต่ข่อยเด้ จะเหมือนว่าข่อยสิโดดเตะเพิ่นขึ้นว่างู <laughs> สั่งเด้เนาะพี่น้องเนาะ
คือเมื่อนั้นได้สารดอกอัน ดอกยัง
เนาะ
ดอกยังตกใส่นะ
ดอก ดอกปี๊บไปงูงู
เออดอกปี เลอพากันเลอเนาะ
เนาะโอ้ยตั้ง
ย่าน
โพดโพลีเราบ่เทน เอ้ยสะออนได้คนได้กล่องใหม่งามเด้งามเด้จะได้ดีเนาะ
โดยเอาสบายดีเด้อ
สบายดีบ่เทอีกรอบหนึ่ง
โดย
สบายดีเบิดมือ
แม่นหันไปหันมานี่แหละ
แมนเป็นยูทูบเบอร์ก็สบายดีทั้งวันค่ะทุกคนจะเฝ้าเบื่อเฝ้านายก็ได้พี่น้องเอ้ย
ไปแล้ว
ฝากไปกำลังแรงใจให้สาวกึ่มกับบ่เทแน่
โดย
อันบ่พามีกับสลายเพิ่นก็กลับเมื่อบ้านเนาะ
แม่
สลายเพิ่นก็ไปหาครอบหาครัวเพิ่นมาคิดถึงเพิ่นน่ะมาหลายมื้อ
แต่สาวที่เป็นสาวไล่ กำลังใจ
ไปหากันแล้วสิขึ้นไปหา
กำลังสิ เข้ามาหาสาวพิมพ์เพิ่นพี่น้อง
เจ้าบ่ได้ไปบ่แรงวานนี่
บ่ได้ไปบ้านจะไปบ่บ้าน
ข่อย บ่แล้วข่อย บ่ได้เข้าไปข่อย
มีสาวไล่เริ่มมาบ้าน
แม่น เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันเลยว่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ให้มันไปเยี่ยมตอนเช้าแล้วก็แล้วเนาะ
เดี๋ยวมัน
ตอนแรกอะ
แมลงก็สิมาอีกก็ลองเถอะ
เออบางมื้อก็เข้ามาอยู่
สิมาอยู่แมลงมาลงเอามาไว้ลงคลิปตอนเช้า FC เบิ่ง
แม่
เช้าแรงเช้าแรงอาการแต่ละมือบ่คือกันพี่น้อง
สาวแรง FC ก็รอลุ้นรอส้ม
มองจอดรถก็สิประมาณ1
การ
กิโลเนาะทุกคนเนาะ จังได้ก็ฝากไปกำลังแรงใจให้สาวกึ่มกับบ่เทนเลยพี่น้องไปะ ย่างไปเยี่ยมสไลด์
ไปยัง
เยี่ยมสไลด์มาไปเลย นั่น สิไปซักยา
ระวังนะโอ้
คอยสิไปซักยาวัคซีนนี่มัน
โรงพยาบาลมาบ่ กันพิษสุนัขบ้า
อยากเป็นบ้าคือสุนัข
จะกินได้
หาเข็มนะตุ
หาเข็ม จำนวนเจ็ดมันบ่
เออ
ก็
อุกใจเด้
เป็นยัง
เสียเงินซักยาตัว
บอกเดี๋ยวยังเจ็บนะ
เนาะ บ่เจ็บได้ผู้เจ้านะ
สร้างในธนาคารเนี่ยบ่
สองข้างเลย แต่ว่าซักแล้วมันก็บางเทื่อมันก็ถือคิงไข่ได้บ่เท ปวดเด้
ยาเป็นเพลงดิ
แม่น
เจ้าขึ้นอยู่ไสว่าหัน ขึ้นอยู่หน้าตึกบ่
อันใด